สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับเบสอีกแล้ว วันนี้น้อง Snowbest คนเดิมกลับมาทักทายเพื่อนๆทุกคนในวิดีโอที่เรียกได้ว่า โอ้ย essential มันสำคัญจริงๆที่ต้องมาพูดกับเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพราะว่าวิดีโอนี้เบสตั้งใจจะทำขึ้นมาเพื่อแชร์ในสิ่งที่เอ่อได้ใช้ที่ผ่านมาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือว่าปัจจุถึงปัจจุบันนะคะพูดถึงหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ว่ามันสำคัญกับเพื่อนๆมากไม่คือหน้าเนี่ยมันก็สำคัญเนาะสิ่งที่จะพูดหลังจากนี้ก็คือไม่ใช่ใช้เกี่ยวกับหน้า แต่มันเกี่ยวกับมือซึ่งเบสแคร์มากเพราะว่ามือเราต้องนิ่มก่อนใช่ปะเพื่อนคิดดูสิเวลาสมมติอยู่ไปแบบว่าไปเดทหรือไปเที่ยวกับผู้ชายแบบนี้อยู่แบบมือโอ้ตายผู้ชายจับมือสากมือกระด้างไม่ไหวนะจ๊ะขอบอกเลยนะครับว่ามันไม่โอเคนะ วันนี้ก็เลยต้องมาพูดกันหน่อยถึงใน topic ที่เกี่ยวว่าด้วยเรื่องของมือมือกันนะครับก็มือมือที่เราพูดกันไปเนาะก็อะไรอ่ะจะพูดอะไรไปได้ในในส่วนของมือนี้ก็ต้องพูดถึงอะไรเพื่อนใครตอบตอบได้ตอบตอบตอบได้ตอบ พูดในส่วนของเจลเขาเรียกว่าอะไรนะ hand cream ซึ่ง hand cream ที่จะพูดถึงในวันนี้นะ เราจริงๆเรามีหลายตัวมากแต่ว่าเราเลือกสามตัวสามราคาที่จะมาเปรียบเทียบกันแล้วก็จากสามฝั่ง ของโลกหรือว่าสามฝั่งเออ ใช่ <coughs> คิดว่าสามฝั่งของโลกเมื่อเราพูดถึงครีมเอ่อ hand cream มันก็มักจะนึกถึงแบบ พวกเอ่อ Crafty Evelyn หรือไม่ก็จะเป็น The Body Shop อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เอ่ออะไรที่มันแบบราคาแพงๆเนาะแต่อย่าลืมว่าบางครั้งแล้วอ่ะเราจะต้องเสียเงินซื้อกับอย่างอื่นอีกนะครับก็ฉะนั้นแล้วแบบ hand cream เราก็แพงก็โอเคอะแต่ว่าถ้าอะไรที่ประหยัดได้เราก็ควรจะประหยัดด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สามตัวในวันนี้ก็คือมาจากนี้เลย ทาแด อุ๊ยมันเลอะ สามอัน อันแรกเป็นของ Yves Rocher นะอันที่สองเป็นของ Crafty and Evelyn แล้วก็อันที่สามที่ชอบในดวงใจเลยก็คือ Himalaya นะจ๊ะ คือเปิดถุง Himalaya จริงๆแล้วคือใช้ไปนานแล้วนะแล้วก็มาเปิดถุงเพราะว่ามันทนไม่ไหวคืออยากได้มาตั้งหลายปีแล้วเป็นปีแล้วแต่ว่านี่ก็ได้มีโอกาสใช้ Himalaya แล้วกรี๊ดลั่นมากเลยความแตกต่างคืออันดับแรกคือกลิ่นที่แตกต่างกันนะเดี๋ยวจะลองดม Himalaya Himalaya ให้ scent ในของแบบหอมหวานหอมแบบว่าธรรมชาติจริงๆหอมหวานส่วนตัวนี้เป็น Rose Water ที่ซื้อเพราะชอบกลิ่น rose ออกกลิ่น rose rose นะ rose อืมและส่วนตัวนี้จะเป็นกลิ่นสตรอเบอร์เอ่อ orange vanilla ซึ่งสามตัวมี texture ที่คล้ายกันแต่ความแตกต่างกันมีดังต่อไปนี้ ตัวแรกอันนี้นะ จะเหนอะหนะค่อนข้างที่จะเหนอะหนะเนื้อครีมพอทาปุ๊บจะสัมผัสได้เลยว่ามันนุ่ม แต่มันจะแบบทิ้งความนุ่มนั้นมันคือทิ้งแบบว่าความความเป็นครีมอันนี้ไว้อะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้นะ ถ้าสมมติว่าราคาประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทแล้ว เราเปรียบเทียบกับอีกสองตัวนี้ดูว่ามันจะโอเคไหมเนาะก็ต่อไปเป็นของ Yves Rocher พูดถึง Yves Rocher เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะ Yves Rocher ถามว่าดีไหมก็โอเค แต่กลิ่นมันฉุนมาก กลิ่นมันค่อนข้างที่จะแรง ซึ่งตัวนี้ไม่มีขายแล้วตอนนี้เพราะมันเป็น limited edition นะ ก็ เลือกถามว่าเลือกจะซื้อไหม จะซื้อไหม ถ้าสมมติมีตัวเลือกก็คงจะไม่ซื้อเนาะ แต่ตัวที่ popular popular มากก็คือตัวนี้สำหรับเราเราชอบตัวนี้มาก เพราะว่าตัวนี้เป็น Himalaya สวยต้องพูดกันยาวแล้ว Himalaya ตัวนี้นะ พูดถึง texture texture ก็จะเป็นแบบนี้ประมาณแบบนี้เนาะ ซึ่ง texture มันดีมาก แล้วพอทาไปปุ๊บกลิ่นมันก็หอม ที่สำคัญคือมันจะซึมไปสู่บนมือเราโดยที่มันไม่ทิ้งความมัน หรือทิ้งคราบอะไรบนมือเลยนะ รู้สึกว่าแบบว่ามันมันมันน้อยกว่าตัวนี้คือตัวนี้จะทิ้งไว้เยอะมาก ตัวนี้คือจะแบบซึมไปแล้วก็ แล้วก็มันแห้งไปเลย แล้วมันไม่ค่อยทิ้งอะไร คือตัวนี้มัน texture มันเข้มข้นเกินไปก็เลยไม่ค่อยชอบ ตัวนี้มันฉุนเกินไปก็เลยไม่ค่อยชอบ texture ก็แบบ texture ก็แบบไม่ได้ช่วยบำรุงอะไรสักเท่าไหร่ก็แบบเฉยเฉยเฉยๆมากสำหรับตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้คือชอบกลิ่น soft ๆนุ่มๆ แล้วก็ texture คือบำรุงได้อย่างดีมากหลอกใช้หลังจากล้างมือวางไว้ที่แบบข้างล้างจานบางครั้งล้างจานเนาะไม่มีเครื่องล้างจานที่บ้าน หรือไม่บางครั้งอาบน้ำเสร็จก็แบบทาตัวนี้ไปบนมือก็แบบตื่นเช้ามาก็ก็คือชอบมาก แล้วก็ในปริมาณ กี่ มล. อะ ในปริมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับเพื่อนๆในราคา รู้สึกว่าราคาที่ขายกันท้องตลาดประมาณ สามร้อย บาท แต่อันนี้ก็ได้มาฟรีก็ขอขอบคุณคุณนายอ้อด้วยที่ส่งมาให้นะครับ ส่วนเออถ้าเพื่อนๆจะซื้อคือเราต้องซื้ออยู่แล้ว ถ้าเราหมดหลอดนี้ถูกปะส่วนเพื่อนๆที่จะซื้อที่ที่จะหาที่ซื้อเนาะว่าจะซื้อที่ไหนดีก็เดี๋ยวก็จะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้แล้วว่าซื้อที่ไหนนะครับ ส่วนอันนี้ก็หาซื้อถ้ามีกำลังซื้อก็ซื้ออันนี้ได้ เพราะว่าอันนี้รู้สึกว่ามันจะ ขายประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาท ซึ่งอันนี้ สามร้อย บาทในดีกว่า หนึ่งพัน กว่าบาทก็คิดดูแล้วกัน ส่วนตัวนี้ไม่ได้แนะนำมากเพราะมันไม่มีแล้วเนาะ ก็คือจะไม่พูดถึงตัวนี้แค่เอามาให้ดูเฉยๆว่ามันหอม เออหอมเกินไป <laughs> สองตัวนี้ที่มาเปรียบเทียบกันเห็นได้ชัดคือ texture พูดถึงแรกคือเรื่องของ texture texture ตัวนี้จะหนากว่า ตัวนี้จะบางกว่า ซึ่งตัวนี้จะซึมซับได้ยากกว่า และตัวนี้จะซึมซับได้ซึมซับลงไปในผิวได้ง่ายกว่า พูดถึงกลิ่นกลิ่นอันนี้จะอ่อนๆ soft ๆคือกลิ่น กลิ่น soft ๆอ่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกลิ่นเอ่อ rose water กลิ่นน้ำดอกกุหลาบก็คืออาจจะกลิ่นที่มันรุนแรงกว่านิดนึง คือเพื่อนๆก็ ดูแล้วกันว่าชอบตัวไหนมากกว่า ส่วนตัวเราแล้วถ้าเรามีตัวเลือกที่เราเลือกสองอันนี้ได้เราก็จะซื้ออันนี้ เพราะว่าอันนี้มันดีกว่า ซึ่งอันนี้ซื้อมาตอนลดราคา ซึ่งไม่เครียด ไม่เครียดมากซื้อตอนลดราคาตอนอยู่อเมริกา ซึ่งไม่เครียด แต่ตัวนี้คือหลอดนี้ได้มาฟรี ซึ่งถ้าเราจะต้องซื้อถามว่าต้องเสียเงินซื้อไหมก็ซื้อ เพราะว่าเราว่ามันดี แล้วก็เราคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะชอบ ถ้าสมมุติมันดีใช่ปะไม่มีใครหรอกแต่อยากใช้ของไม่ดีอย่าเชื่อเราสิเออ ในราคา สามร้อย บาท คือทามือได้ทาได้เช้าเที่ยงเย็น แต่หลอดมันอาจจะใหญ่ไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบทำให้มันแบบว่า จริงๆพกเดินทางยากนะ หลอดมันใหญ่ แต่อันนี้มีส่วนผสมของ shea butter มีส่วนผสมของน้ำดอกกุหลาบ มีส่วนของกุหลาบด้วย rose myrtle นะ คือ เฮ้ย เอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าสมมติต้องให้ดาวนะ คือให้ดาวทั้งสองตัวเนี่ยจริงๆอยากจะให้ห้าทั้งสองตัว แต่ว่ามันต้องเลือกว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาตัวใดตัวหนึ่งที่จะต้องให้เดอะดาว พูดในเรื่องของราคาความคุ้มค่าและความเหมาะสมให้ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวนี้เอ่อ Himalaya ราคาประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทเนี่ยไม่แพงเลยนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะซื้อ Himalaya หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ Himalaya นั้นเดี๋ยวจะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ว่าจะซื้อได้จากที่ไหน ซึ่งอันนี้ไม่ได้ซื้อบอกตรงๆว่าไม่ได้ซื้อแล้วก็ใช้แล้วประทับใจจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนอกจากก็ฝากเพื่อนๆติดตามดูคลิปต่อๆไปที่เราจะมารีวิวนะครับ คือบางอันคือได้มาจริงๆ แล้วก็บอกจริงๆว่าได้มา ซึ่งไม่ได้มีการบังคับว่าจะต้องพูดว่ามันดียังไงหรือไม่ดียังไงนะครับ แต่ว่าเบก็มาพูดให้เพื่อนๆดูจากความจริง เพราะว่าเราไม่รู้จะหลอกคนไปทำไมใช่ปะเออนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคราวหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ฝากเพื่อนๆไว้ว่าเพราะความสวยคือประสบการณ์ because beauty is an experience ขอให้เพื่อนๆมีประสบการณ์และมีความรู้การใช้เครื่องสำอางสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ